สวัสดีครับ <coughs> เจอกันอีกครั้งนะครับกับช่อง YouTube นะครับ สุพจน์ เกษตรทรัพย์สินนะครับ ช่องที่แบ่งปันความรู้งานซ่อมสีรถยนต์ภาคสนามจริงเล่นจริงเจ็บจริงเงาจริงไหลจริงนะครับกับผมนะครับตี๋อินเตอร์นะครับ ก็ห่างหาย กันไปสักพักหนึ่งนะครับด้วย คือ ด้วยกิจวัตรประจำวันของผมนะครับก็เพราะผมทำงานหลายอย่าง นะครับนี่ก็เพิ่งจะ training วันที่2รุ่นที่6ไปนะครับก็ไม่อยากเอางาน training มาลงเยอะนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่ได้ประโยชน์นะครับก็เอา ความรู้มาฝากกันละกันนะครับก็ ช่วงนี้ผมอาจจะยังไม่ได้ทำเป็นคลิปเป็นอะไรนะครับเพราะผมก็อย่างที่บอกนะครับ ผมจะไม่มีคนถ่ายให้ด้วยนะครับผมไม่มีคนถ่ายให้ด้วยแล้วก็ ไม่มีคนถ่ายให้ด้วยแล้วถ้าผมจะถ่ายก็ต้องเป็นกลางคืนนะครับมันก็จะเลยจังหวะก็ไม่ค่อยสะดวกนะครับ ก็เอาความรู้เป็นเรื่องที่ผมจะมาด้นปากเปล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ แต่ถ้าใครสงสัยอะไรยังไงนะครับถ้าจะทำให้ทำคลิปอะไรยังไงเป็นพิเศษนะครับอันนั้นก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวผมอาจจะหาเวลาทำให้ นะครับแต่นี้ก็ด้นปากเปล่าไปสดๆก่อนแล้วกันนะครับ วันนี้นะครับผมจะแบ่งปันเรื่องของวิธีการนะครับ การแก้ปัญหาสีช้ำ นะครับ การแก้ปัญหาสีช้ำมันคืออะไรนะครับเรื่องแรกนะครับก็ควรจะรู้ก่อนว่าไอ้สีช้ำที่ว่าเนี่ยมันคืออะไร นะครับเราต้องเข้าใจนะครับถ้าคนที่เคยพ่นสีอยู่แล้วนะครับก็จะรู้อยู่แล้วว่านะครับถ้าเราพ่นสีมากเที่ยว นะครับแน่นอนนะครับสีมันจะเริ่มคล้ำไปเรื่อยๆเพราะมันหนามันมากเที่ยวนะครับมันจะคล้ำมันจะดำขึ้นไปเรื่อยๆนะครับซึ่งถ้าคนที่มีความรู้ในเรื่องของสีบ้างอยู่แล้วนะครับก็จะทราบดีนะครับว่า มีเพื่อนมาปิดปั๊มลมให้นะครับเมื่อกี้ปั๊มลมดังมากนะครับ ก็คนที่มีความรู้ในเรื่องสีอยู่แล้วก็จะทราบดีว่านะครับสีกระป๋องหนึ่งนะครับสามารถพ่นออกมาได้มากกว่า4เฉด นะครับอันนี้ก็ความรู้จากอาจารย์เติ้ลนะครับเทคนิคของนิปปอนนะครับก็ให้เครดิตอาจารย์ต้นด้วย อาจารย์เติ้ลด้วยแล้วกันนะครับ คือผมก็รู้นะครับว่าสีกระป๋องหนึ่งมันไม่สามารถ คนพ่นต่างกันก็ไม่เหมือนกันแล้วนะครับปัจจัยมีอีกหลายๆอย่างเลยที่ทำให้มันไม่เหมือนกัน ทีนี้นะครับแต่ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันมีมากกว่า4เฉดแต่ผมรู้ว่าแค่ว่า คนพ่นต่างกันก็ไม่เหมือนกันแล้วเจือทินเนอร์ไม่เท่ากันก็ไม่เหมือนกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับกรณีที่สีช้ำสมมุตินะครับผมตีต่างว่านะครับ ประตูบานกลางเนี่ยนะครับเขาพ่นสีนะครับซึ่งตอนที่เขาเทียบสีมาแล้วเนี่ยประตูซ้าย ขวาเนี่ย นะครับสีที่เทียบกับแผ่นเนี่ยใช้ได้ นะครับแล้วเขาก็เลยพ่นประตูบานกลางแค่บานเดียว ทีนี้ อาจจะด้วยเหตุผลที่ว่าสีมันยังลายอยู่ ผิวมันเริ่มหยาบหรือสีมันลายหรือมากเที่ยวแล้วมันไม่สามารถทำให้มันสม่ำเสมอได้นะครับ เขาก็เลยอาจจะต้องพ่นมากเที่ยวขึ้นไป พอพ่นมากเที่ยวขึ้นไปแล้วเนี่ยปุ๊บเนี่ยแน่นอนนะครับเฉดสีเปลี่ยน เฉดสีเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยพอแกะกระดาษมาปุ๊บปรากฏว่าไอตัวที่เราพ่นกับแผ่นเนี่ย นะครับมันใช้ได้ แต่กลับกลายเป็นว่าพอเราพ่นจริงใส่ประตูเนี่ยสีมันเริ่มหนาเที่ยวไงครับ สีมันเริ่มหนาเที่ยวมันมากเที่ยวมันช้ำนะครับภาษาช่างเขาเรียกสีมันช้ำนะครับมันพ่นมากเกินไปมันหนาเกินไปมันเลยเกิดอาการคล้ำมันจะดำ นะครับ ทีนี้ผมก็เลยให้คำจำกัดความตรงนี้ว่าสีมันช้ำ แล้ววิธีแก้สีช้ำตรงนี้ทำยังไงนะครับวันนี้ผมจะมาบอก3วิธีในการแก้สีช้ำนะครับ3วิธีในการแก้สีช้ำนะครับเรื่องแรกนะครับผมเอา เขาเรียกอะไรผมไล่ลำดับไปแล้วกันนะครับไล่ลำดับไป เดี๋ยวลองอาจจะไม่ได้เรียงลำดับสักทีเดียวนะครับก็อาจจะไปเลือกดูนะครับวิธีการที่เราคิดว่า มันเหมาะสมสำหรับเรานะครับก็คือ เรื่องแรกนะครับ ถ้าเราจะเอางานจบภายในวันนั้นนะครับเช่นนะครับประตูบานกลางนะครับมันคล้ำแล้ว ตอนนี้มันดำใช้คำว่าดำเลยดีกว่า มันคล้ำกว่าแก้มกว่าประตูหลัง นะครับแล้วถ้าต่อให้เราลูบน้ำเนียนนะครับต่อให้เราลูบน้ำเนียนนะครับเราเอาสีของมันพ่นลงไปอีก มันไม่มีชั้นเคลียร์ป้องกันด้านบนนะครับแน่นอนมันก็จะดำไปเรื่อย นะครับทีนี้เราจะกู่สีกลับมาไม่ได้แล้วนะครับเขาเรียกว่าอะไรถ้าภาษาช่างผสมเขาก็จะเรียกว่ามันกู้สีกลับมาไม่ได้แล้วเพราะสีมันช้ำแล้วนะครับ อันนี้ภาษาของช่างเขาเรียกกันนะครับ ทีนี้การจะแก้นะครับในวิธีที่1เนี่ยนะครับ เราจะต้องใช้สีนะครับสีคนละสีของมันเลยนะครับเช่น นะครับตอนนี้สีขาวประตูมันเป็นสีขาวนะครับแต่มันเริ่มคล้ำแล้ว สีขาวมันเริ่มออกเหลืองออกคล้ำกว่า แก้มกว่าประตูแล้วนะครับเราก็ไปเอาสีอื่นมาเลยสีอื่นมาตีเลยตีค่าเลยนะครับทั้งบานเลยนะครับเช่นเป็นสีที่ ต้องเป็นสีที่อ่อนนะครับต้องเป็นสีที่อ่อนนะครับอ่อนกว่าอะไรอ่อนกว่า ประตูซ้ายขวาด้านข้างซึ่งไม่ใช่สีขาวนะครับเอาสีคนละแบบมาตีเลยก็ได้เป็นสีบงสีบอลหรืออะไรก็ได้นะครับเอามาตีเลยแต่ต้องเป็นสีที่อ่อนกว่านะครับไม่เอาสีที่เข้มกว่า นะครับไม่เอาสีที่เข้มกว่านะครับแต่ต้องไม่ใช่สีขาวด้วยกันนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีของผมเองนะครับก็ซึ่งก็ผิดถูกยังไงขออภัยนะครับเพราะผมเคยแก้ในลักษณะนี้มาแล้วนะครับแล้วมันก็จบไปได้ด้วยดี นะครับเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องนั้นนะครับเราเอาสี ที่ไม่ใช่สีของมันที่ไม่ใช่สีของตรงตัวของมันนะครับมาฆ่ามันเลย นะครับมาฆ่ามันเลยคือพ่นใหม่ทั้งบานเลยนะครับแล้วค่อยลงสีจริงลงไปตามปกติกรณีที่สีจริงใช้ได้นะครับเราจะฆ่าความช้ำของสีนะครับเอาสีคนละอันมาตัวคนละตัวมาเลยมาฆ่านะครับตัวนี้นะครับถ้าเราเอาสีเดิมพ่นลงไปนะครับแน่นอนนะครับมันจะดำไปเรื่อยมันจะดำไปเรื่อยผมไม่แน่ใจว่าในทาง วิทยาศาสตร์หรือทางวิชาการมันจะเรียกว่าอาการยังไงเพราะว่า มันกู้ไม่ได้มันกู้ไม่ได้นะครับมันกู้ให้สีกลับมาเหมือนเดิมไม่ได้ นะครับคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับเป็นประโยชน์นะครับตั้งใจฟังให้ดีแล้วกันนะครับเป็นประโยชน์แน่นอนนะครับ7 นาทีไปแล้วนะครับ อันนั้นคือวิธีแรกนะครับให้เราเอาสีที่ไม่ใช่สีของมันนะครับเช่นถ้าเป็นสีขาวก็เอาสีอันอื่นเลยตระกูลบอลหรืออะไรอะไรมาใส่เลยนะครับที่ไม่ใช่สีขาวนะครับถ้าสีขาวเหมือนกันนะครับเรามาลงไปนะครับบางทีมันกู้ไม่กลับ มันกู้ไม่ได้มันกู้สีไม่ได้ สีที่ช้ำไม่ได้นะครับให้เราทำอย่างนั้นนะครับแล้วค่อยเอาสีจริงลงตามปกตินะครับเนื่องจากว่าพอมันโดนสีอื่นฆ่าไปแล้วปุ๊บเนี่ยทีนี้เราจะพ่นสีใหม่ลงไปเนี่ยมันก็จะสามารถ ให้เฉดสีที่มีความใกล้เคียงตั้งแต่ต้นที่เราต้องการได้นะครับอันนั้นคือเรื่องที่1วิธีการที่1นะครับ วิธีการที่2นะครับก็ วิธีการที่2นะครับก็อาจจะใช้เป็นกรณีที่เกิดเรารู้สึกว่าเฮ้ยแม่ง พ่นจนบอลมันหยาบแล้ว นะครับ สีมันเริ่มหนาสีเริ่มหยาบแล้ว นะครับแล้วก็ เขาเรียกอะไรเริ่มทำงานยากแล้วนะครับเราอาจจะถ้าเราในกรณีถ้ามีเวลานะครับเราอาจจะเคลียร์แลกเกอร์ทับประตูบานนั้นไปเลยนะครับการเคลียร์แลกเกอร์ทับประตูบานนั้นนะครับมันจะทำให้รุ่งเช้ามาปุ๊บเรามาลูบน้ำนะครับเราสามารถเอาสีตัวเดิมลงได้เลย นะครับซึ่งมันจะไม่ทำให้มันดำไปกว่านั้นเพราะอะไรเพราะมันมีแลกเกอร์เป็นตัวบล็อกด้านชั้นด้านบน นะครับมันจะไม่ซึมลงสู่สีนะครับเพราะฉะนั้นพอมันมีชั้นแลกเกอร์ทับด้านบนแล้วปุ๊บเราก็จะพ่นทับแลกเกอร์ไปปุ๊บมันจะให้เฉดสีที่เราต้องการที่เรา เทียบแผ่นเทียบได้ในตั้งแต่ต้นนะครับมันจะเป็นการฆ่าสีช้ำ นะครับมันเป็นการฆ่าสีช้ำอีกประเภทหนึ่งนะครับวิธีที่3นะครับวิธีที่3นะครับก็ให้เลือกตามความเหมาะสมนะครับวิธีที่3นี่อาจจะโหดสักนิดหนึ่ง นะครับวิธีที่3เนี่ยเอาทินเนอร์จุ่มผ้านะครับเช็ดออกทั้งบานเลยนะครับวิธีนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับดูว่า รถที่เราทำนะครับสีมันเดิมหรือเปล่า ถ้าสีเดิม นะครับถ้าสีเดิมโรงงานนะครับทำได้นะครับ แต่ถ้าสีผ่านการทำมาแล้วอะไรมาแล้วนะครับ ต้องระมัดระวังตรงนี้ต้องรอบคอบเลยนะครับ ไม่งั้นถ้าเราเอาทินเนอร์ไปชุบจุ่มผ้าฉ่ำๆเช็ดนะครับ ไปเช็ดไปนะครับย่นเหี่ยวนะครับกลับกลายเป็นงานยักษ์เลยนะครับทีนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เอามาแบ่งปันกันนะครับ3วิธีนี้นะครับ เลือกให้มันเหมาะให้มัน match กับเรา นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มันคลิปยาวแล้วนะครับ9นาที10นาทีแล้วนะครับ โอเคนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ กับผมนะครับตี๋อินเตอร์นะครับ กับ UPJ Auto Body by ช่างต้นนะครับ สวัสดีครับ